ทุกคนนะครับผมพบกับรายการ Jeng&จั่นผจญภัยครับวันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาทำซี่โครงหมูกันนะครับผม อันนี้เป็นซี่โครงที่เราได้มานะครับผมทีนี้เราก็จะใส่ อันนี้ลงไปเพื่อที่จะหมักครับผมใช้เวลาในการหมัก แต่ขณะนั้นก็ต้องขยำขยำเลยนะครับผมซึ่งสิ่งที่เราจะใช้ได้แก่ผงรสดีครับผม ไอซอสหอยนางรมเราจะไม่ให้ดูยี่ห้อนะครับผมเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ ซอสปรุงรสอะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่ยิ่งเค็มยิ่งอร่อยนะครับผมทีนี้เราก็จะใส่มันลงไปนะครับ โอ้ไม่ได้ต้องใส่นี้ก่อน โอเคครับผมแล้วเราก็จะมาเริ่มขยำกันนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะมาขยำกันนะครับผม พยายามให้มันแบบว่าเข้าไปถึงร่องในครับผมเพื่อความแบบว่ามันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ ให้มันทั่ว
อุ้ย
กินแล้วนะครับ แล้วนะครับผมทีนี้ วันเวลาก็ผ่านมา3 วันแล้วที่ผมหมักไว้นะครับผมดูสภาพครับผม มันซึมเข้าไปถึงเนื้อในแล้วครับ แต่ว่ามันไม่จบแค่นี้ มันนี่คือ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับคือใส่หม้อครับผม หม้อนี่เราไม่จำเป็นต้องว่าเลือกว่าเป็นหม้อยี่ห้ออะไรครับผมแค่เป็นหม้อ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาไปย่างเตาไฟจะยิ่งเข้าเนื้อมากเลยเพราะไฟมันจะเข้าทุกอนู อันนี้เราก็ใส่ไปเลยครับ ครับผมต่อไปนะครับผม การที่ว่าเราจะใส่หม้อแก้วเนี้ย คือขนาดของไอ้เนี่ยมันใหญ่เกินไปแล้วมันจะทำให้สุกไม่ทั่วถึงเราก็เลยจะผ่าให้มันแบบว่าได้อย่างละครึ่งครับผม ก็กะไปครับไม่ต้องหลักการทางวิทยาศาสตร์ให้มันได้ครึ่งนึงอะทำไงก็ได้ แล้วทีเนี้ยเราก็ จะเอาชิ้นที่เล็กกว่านะครับผมไว้ข้างล่างครับ แบบนี้
ใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอ
แล้วส่วนที่ชิ้นที่ใหญ่กว่านะครับเราจะวางไว้บน ให้มันแบบว่าไอ้นี่กันพอดี ไอ้น้ำนี่จะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่ครับจะใส่ลงไปมันก็จะเข้าเนื้อนิดๆมันก็จะหอมฉุยแล้วมันจะอยู่ในนี้ ส่วนวิธีการตั้งไฟ นะครับผม เราจะตั้งไฟให้แรงสุดของอันนั้นเลยครับผม
อันนั้น
ของเครื่องนะครับตอนนี้ไฟแรงสุดแล้ว ทีนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำอันนี้คือคนต้องห้ามลืมเด็ดขาดครับผมต้องเสียบปลั๊กก่อนครับ ครับผมสำคัญมากไม่ทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะตั้งไว้ที่40 นาทีนะครับผม
ระหว่างรอคออะไรนะซี่โครงหมูนะคะ เราก็จะมาทำเห็ดย่างกัน วิธีการทำเห็ดย่างนะคะ เราจะหั่นตามแนวยาวให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเอาเห็ดไปอบค่ะจะเป็นหม้อทอดดำนะคะอันนี้เรียกไว้ทุกคนอย่าลืมเสียบปลั๊กนะคะมันสำคัญมากๆ
ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือจะไม่ได้กินค่ะเราเปิดหม้อออกมาอย่าถ่ายไม่ได้ล้าง แล้วก็เห็ดใส่เข้าไป
ใส่เยอะไหมครับ
ใส่ไปเถอะ เฮ้ยมันเยอะ เอาแค่นี้กันใส่ทีละครึ่งนะคะเพราะว่ามันเยอะเดี๋ยวมันจะสุกไม่เท่ากัน
อืม
ตั้งไว้ประมาณ10 นาที พอ5 นาทีนะคะเราก็เปิดออกมาแล้วก็คนคนคนแล้วกลับเข้าไปใหม่นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะอาหารของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่นี้แค่ชิ้นเดียวนะคะอีกชิ้นหนึ่งกำลังอุ่นเพิ่มอยู่นะคะเนื่องจากว่ามันเกิดจากการบดบังกันอ่ะคุณริมเจงพูดมาค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วอันนี้เราก็จะเก็บไว้ นะครับ ต่อไปเราก็จะไปให้ท่านผู้ชม ทางบ้านรับประทานนะครับไป
นี่บ้านเราหรือเปล่าแทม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 
Delicious. Delicious.
พอ ไหนเดี๋ยวผมลอง ผมเห็นอันนี้มันหลุดออกมาแล้ว เนี่ยแน่นๆ
แล้ว
ด้วยความที่เราหมักนานครับผม
เป็นไงเธอ อืม
คอมเมนต์
อร่อยค่ะเพราะว่า